สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะช่วงเวลาของข่าว ดับเบิลยู จี Cable ลพบุรีค่ะรายงานข่าวประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้มีเรื่องของสถานการณ์สภาพภูมิอากาศ พร้อมกับเรื่องของหมอกควันไฟป่าที่เริ่มต้นขึ้นแล้ว และยังมีรายละเอียดที่ตำรวจนะคะได้จับไอ้ตีขี้ยาได้ซึ่งก่อเหตุไว้นานพอสมควรเลยทีเดียวค่ะ เพิ่งจับตัวได้ชาวบ้านโล่งใจ รายละเอียดสักครู่กลับมาติดตามค่ะค่ะคุณผู้ชมคะเข้าสู่การรายงานข่าวข่าวแรกค่ะ เป็นเรื่องของการพยากรณ์อากาศนะคะ นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมจนถึงวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนค่ะ สำหรับสภาพอากาศในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด ขออภัยก็ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบแปด ตุลาคมนะคะ บริเวณความกดอากาศสูงร่วมมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ส่งผลให้มีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออก ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้น สำหรับร่องมรสุมกำลังอ่อนยังคงพาดผ่านภาคใต้ตอนกลาง ทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในบางแห่ง ส่วนในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมถึง หนึ่ง พฤศจิกายน บริเวณความกดอากาศสูงร่วมมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีนจะแผ่ปกคลุมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ซึ่งลักษณะเช่นนี้จะทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนลดลง และอุณหภูมิจะลดลงกับมีลมแรง โดยอุณหภูมิจะเริ่มลดลงในภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อน ส่วนภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออก อุณหภูมิจะลดลงในระยะถัดไป สำหรับร่องมรสุมจะเลื่อนไปพาดผ่านบริเวณภาคใต้ตอนล่าง ทำให้ภาคใต้มีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักบางแห่งสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังอ่อน โดยทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ตลอดช่วง ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง และประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก สะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มไว้ด้วย ส่วนชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ค่ะคุณผู้ชมคะและมาที่ข่าวปิดท้ายนะคะ อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพร้อมรับมอบอากาศยานจำนวนสองลำค่ะเพื่องานบรรเทาสาธารณภัยพร้อมนำอากาศยานขึ้นบินติดตามสถานการณ์อุทกภัยนะคะในพื้นที่จังหวัดลพบุรีและเขตใกล้เคียงค่ะ ที่โรงจอดอากาศยานกองพันซ่อมบำรุงเครื่องบินทหารบกจังหวัดลพบุรี นายบุญธรรมเลิศสุขีเกษมอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพร้อมคณะเดินทางเป็นประธานประกอบพิธีสงฆ์เนื่องในโอกาสครบรอบ สี่ ปีการใช้อากาศยานปีกหมุน ฮปพสามสอง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการแก้ไขปัญหาสาธารณภัยของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพร้อมทั้งทำพิธีคล้องพวงมาลัยให้กับอากาศยานใหม่ที่รับเพิ่มมาใช้ในภารกิจอีกสองลำเพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานประกอบด้วยฮปพสามสิบสองขีดศูนย์สาม และฮปพสามสิบสองขีดศูนย์สี่ โดยมีเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำประเทศไทยผู้แทนกองพันซ่อมบำรุงเครื่องบินทหารบกคณะกรรมการตรวจรับพัสดุกรรมการผู้จัดการบริษัท ดาต้าเกต จำกัด ตลอดจนรองอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยผู้บริหารนักบินผู้ปฏิบัติงานร่วมพิธี ทั้งนี้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ดำเนินโครงการควบคุมโดยเฉพาะในเรื่องของการให้ความร่วมมือระหว่างกระทรวงมหาดไทยโดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกับกองทัพบกในการจัดหาอากาศยานปีกหมุน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการแก้ไขปัญหาสาธารณภัย ปัจจุบันมีอากาศยานปีกหมุน ฮปพสามสอง อยู่ในความรับผิดชอบจำนวนสี่ลำประกอบด้วยอากาศยานปีกหมุนที่ตรวจรับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวนสองลำ และเป็นอากาศยานปีกหมุนที่ได้รับใหม่เมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวนสองลำ โดยอากาศยานปีกหมุน ฮปพสามสอง ได้ทำการบินอย่างเป็นทางการเที่ยวบินแรกในภารกิจฝึกควบคุมไฟป่าหมอกควันร่วมกับกองทัพอากาศณจังหวัดเชียงใหม่เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และที่ผ่านมากองทัพบกได้สนับสนุนเจ้าหน้าที่และผู้ปฏิบัติงานร่วมกับอากาศยานปีกหมุนฮอปพสามสองสนับสนุนโรงเก็บอากาศยานชั่วคราวรวมทั้งให้เจ้าหน้าที่ของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเข้าปฏิบัติงานกับฮปพสามสองในพื้นที่ของกองทัพบก จนภารกิจในการบรรเทาและแก้ไขปัญหาสาธารณภัยให้กับประชาชนสำเร็จลุล่วงเสมอมา โอกาสเดียวกันนี้นายบุญธรรมเลิศสุขีเกษมอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพร้อมด้วยนายอำพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ยังได้นำอากาศยานปีกหมุนฮปพสามสอง ศูนย์สี่ ขึ้นบินติดตามสถานการณ์อุทกภัยในเขตพื้นที่จังหวัดลพบุรีและเขตใกล้เคียงเพื่อนำข้อมูลมาประกอบในการบริหารจัดการน้ำที่ตกค้างในพื้นที่อุทกภัยให้กับกรมชลประทานและกำหนดกรอบการทำงานเพื่อช่วยเหลือประชาชนต่อไป
ามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ หานา เวระมณีสิกขาปะ นา เว
ปาณาติปาตา เว
ธรรมังปสิทธิสังฆังปสิทธิสิทธิสังฆังตถาคโตเทระโพรันตรังทิพุทธังทิธรรมังทิสังฆังสัพพะสิทธิภวัน วานะครับโมบายทายาเกสุนหายนบัดนี้พุทธังขับธรรมังขับสังฆังขับพุทธังพุทธาสวะสหายะโสภควาพยาตัสรุตุตุกุนทพยาขมไกลเสนามุนทนไรมันสุขมันตุเมโอกุชันมหากุชันผู้จะสอนสอนว่าอะไรผู้นี้จะเป็นคงคารินเนาะความพุทธอย่างในเสกที่พลายทันไฟที่พลังกันนักกันนับแบล็กกระแยงกันด้วยตัวทองแดงของไทยที่ในไฟผู้เยกติมกาเสกด้วยคาถาคนในคำไทยด้วยสอน หายะ
ผู้ปฏิบัติงาน ร่วมกับอากาศยาน ปีกหมุนตั้งกองให้กับประชาชนสำเร็จลุล่วง ไปได้ด้วยดี ในทุกภารกิจแม้ว่าอาจจะมีทางภาคเหนือเพื่อเตรียมรับกรณีไฟป่าและฝุ่นละอองขนาดเล็กในภาคเหนือนะครับ ซึ่งเหล่านี้ สี่ลำด้วยกันนะครับซึ่งต้องขอขอบพระคุณ ทุกคน
สาม อีกรูปนะครับหนึ่งสองสาม
ค่ะคุณผู้ชม ค่ะคุณผู้ชมคะและมาที่ข่าวของชาวบ้านโล่งใจนะคะตำรวจรวบไอ้ตีซึ่งต้องบอกว่าเป็นขี้ยาขโมยทุกอย่างที่ขวางหน้า โดยเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที นายอาทิตย์สุขแผ่นทองอายุ สามสิบสอง ปี เจ้าของร้าน อินซีตั้งอยู่หน้าสถานีรถไฟบ้านหมี่เข้าพบกับพันตำรวจโทพิทักษ์จตุพิพิธพรพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบ้านหมี่ซึ่งแจ้งว่าเมื่อวันที่ สิบห้า ถึง สิบหก ตุลาคมตนเองได้ปิดร้านไปทำธุระเมื่อกลับมาเปิดร้านเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมพบว่าที่ร้านมีร่องรอยการงัดแงะเข้ามารื้อค้นซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าของมีค่าจำพวกพระเครื่องเงินเหรียญและอื่นๆเกือบ ยี่สิบ รายการสูญหายไป ทางพนักงานจึงได้ลงบันทึกประจำวันไว้เพื่อเป็นหลักฐานและได้ประสานตำรวจงานสืบสวนสถานีตำรวจภูธรบ้านหมี่ลงพื้นที่หาข่าวตรวจกล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่างๆ พันตำรวจเอกอดิศรบุญประทีปผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ้านหมี่พันตำรวจโทเปรมวิทย์พลนันฮิรันรองผู้กำกับการฝ่ายสืบสวนสอบสวนมอบหมายให้ร้อยตำรวจเอกนิสิตทอินทรรองสารวัตรสอบสวนลงพื้นที่หาข่าวตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะผ่าน จนเมื่อเช้าของวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า ตำรวจก็ได้เบาะแสพบผู้ต้องสงสัยและตำหนิรูปพรรณตรงกับนายประพินหรือตี รังสิโยอายุ สี่สิบเอ็ด ปี อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลสนามแจง อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี ในกล้องวงจรปิดที่มีพฤติการเกี่ยวข้องกับยาเสพติด เดินเข้าออกตามร้านค้าต่างๆของผู้อื่นในยามวิกาล ในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ตำรวจงานสืบสวน สถานีตำรวจภูธรเมืองบ้านหมี่ ก็ได้เดินทางไปตรวจสอบที่บ้านของนายประทินหรือตี ซึ่งเมื่อเห็นตำรวจ นายตีได้แสดงอาการพิรุธตกใจและกำลังจะหลบหนี แต่ตำรวจสามารถตะครุบตัวไว้ได้ ทำการตรวจค้นภายในบ้าน พบเสื้อกันหนาวแขนยาวสีเทาจำนวนหนึ่งตัว หมวกแก๊ปสีดำหนึ่งใบ และพบลำโพงบลูทูธหนึ่งเครื่อง ซึ่งเป็นเสื้อและหมวกที่สวมใส่ในวันเกิดเหตุ รวมถึงลำโพงบลูทูธที่ผู้เสียหายยืนยันว่าเป็นของตนที่หายไปกับพระเครื่องจำนวนมาก เมื่อจำนนต่อหลักฐาน นายตีจึงเปิดปากรับสารภาพว่าเป็นคนร้ายที่ลงมือก่อเหตุตามที่กล้องวงจรปิดบันทึกภาพได้จริง ซึ่งจากการตรวจหาสารเสพติดจากปัสสาวะในร่างกาย พบว่ามีสารเสพติด ซึ่งได้รับสารภาพติดยาบ้าอย่างงอมแงม ไม่มีเงินก็ออกตระเวนลักของ งัดร้านต่างๆ นำเงินมาซื้อยาบ้าเสพ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบ้านหมี่ เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย ท่ามกลางความโล่งใจของประชาชนพ่อค้าแม่ขายร้านค้าในตลาดบ้านหมี่ ซึ่งได้ขอบคุณตำรวจที่สามารถจับกุมตัวไว้ได้ โดยไม่ต้องมาหวาดระแวงของหายในช่วงเวลากลางคืนเช่นที่ผ่านมา ค่ะคุณผู้ชมคะนั่นคือรายละเอียดของข่าวทั้งหมดจากทีมข่าว ดับเบิลยู จี Cable ลพบุรีนะคะ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะที่ให้การสนับสนุนช่วงเวลาข่าวด้วยดีเสมอมาการรายงานข่าวของเราวันนี้ได้หมดเวลาลงแล้วคุณ Narongsuk พานังกาบบรรณาธิการข่าวชุติมาเกิดเอี่ยมรายงานข่าวขออำลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ กลับมาพบกันได้ใหม่กับการรายงานข่าวในช่วงต่อไปสวัสดีค่ะ